สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับดินที่เราจะใช้ในการ กรอกถุง ไม่ว่าเราจะทำเป็นยางของบัดดิ้งหรือว่ายาง ตาเขียวนะครับบางหลายท่านนะครับท่านผู้ชมหลายท่านครับผมสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมกันครับผม ดินปกติในดินของบ้านเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ หลักๆเลยก็จะมีที่เราเห็นโดยทั่วๆไปครับผมที่ผมสังเกตได้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามชนิดนะครับ ก็จะเป็นอะไรฮะดินเหนียว นะครับ ดินเหนียวก็จะเป็นดินทรายแล้วก็จะเป็นดินร่วน นะครับไอ้ตัวนี้นะครับแล้วดินประเภทไหนครับที่เราจะใช้ในการที่เราจะมาทำ กรอกถุงแบบนี้นะครับ อันแรกนะครับ ดินเหนียวอันนี้คือผมไม่แนะนำเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาเรามากรอกถุงรอเตรียมไว้นะครับ บางทีโดนน้ำไอ้ตัวนี้จะแข็งมาก แล้วเวลาเราทิ่ม ยางตาเขียวลงไปนะครับ บางที รากของเขาอาจจะถลอกนะครับ หรือว่าเกิด การหักได้ อันนี้หักได้ง่ายเพราะว่าดินเหนียวนี่ครับถ้าไม่ได้แข็งขึ้นมานะครับ มัน จะแข็งมากก็คือ อันนี้คือผมไม่แนะนำ อันที่สองครับผมที่เราเห็นก็คือจะเป็นของดินทราย ดินทรายตัวนี้ครับผมนะครับในการเสียบราก ลงไปนะครับ แล้วก็โอเคเสียบง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของดินทรายคือจะไม่ค่อยอุ้มน้ำคือน้ำเขาจะไหลผ่านได้เร็ว แล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็น ข้อเสียของดินทรายนะครับ ก็คือเวลาเราทำเบ้านะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับเวลาเรากรอกลงในถุงไปปุ๊บนะครับ เวลาเราจะนำไปปลูก เวลาเราแกะถุงออกเนี่ยครับดินทรายเขาจะไม่จับตัวเป็นก้อน ไอ้ตัวนี้นะครับ จะไม่จับตัวเป็นก้อน ก็คือจะทำให้เบ้าแตก พอเบ้าแตกปุ๊บรากขาดไปปลูก เดี๋ยวต้นกล้ายางของเราก็ตาย หรือว่าลูกค้าที่เราซื้อไปนะครับ ลูกค้าที่ซื้อจากสวนของเราไปบางทีก็ มีผลกระทบด้วยนะครับ ว่าเพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีนี่ครับ บางทีเขาก็ พูดปากต่อปากไปนะครับ ว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเขาใช้ของเราแล้วเขาประทับใจนะครับ บางทีเขาก็ได้นำเจ้าอื่นเข้ามาหาเราได้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกกับท่านผู้ชมครับว่าดินประเภทไหนที่เหมาะสมที่สุด จริงๆดินไทม์ นี่จะเหมาะสมที่สุดครับผู้ชม นะครับดินไทม์มันจะคล้ายๆของดินเป็นดินร่วน นะครับอาจจะคล้ายๆกันครับ แต่คือไม่ใช่ดินร่วนนะครับท่านผู้ชม ดินร่วนเนี่ยเวลาเรามาปั้นนะครับ มันจะไม่เป็นก้อนคือมันจะไม่จับตัวกัน แต่ดินไทม์คือจะเป็นดินประเภทไหนเอ่ยคือจะเป็นดินใน ที่อยู่ตามห้วย หรือว่าตามหนองตามคลองแบบนี้ครับ ที่เวลาน้ำลง แล้วดินหรือว่าน้ำแห้งเนี่ยครับเขาจะตักขึ้นมาไอ้ตัวนี้ครับดินพวกนี้นะครับ เราจะทำการ ซื้อเตรียมไว้ ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกา นะครับพฤศจิกาธันวาคือช่วงน้ำลดนะครับช่วงนั้นนะช่วงหน้าหนาวนะครับอันนี้คือเราจะซื้อเตรียมไว้เลยจากนั้นนะครับท่านผู้ชมเราก็จะทำการคลุมผ้าไว้หรือมีอะไร วัสดุอะไรก็ได้ครับก็คือคลุมไว้เพราะว่าหลังจากที่ เราซื้อไว้ประมาณเดือนพฤศจิกาอ๋อเมษาก็ได้ครับท่านผู้ชมเมษาช่วงหน้าร้อนเนี่ยครับหน้าร้อนเขาจะเริ่มรถดินจะเริ่มออกมาขายแล้วจะเริ่มมาตักดินขายแล้วไอ้ตัวนี้ครับผมถ้าท่านผู้ชมซื้อไว้ก็ประมาณแนะนำเป็นช่วงนี้เพราะว่าถ้าเป็นหลังเมษาไปพฤษภามิถุนาเนี่ยอันนี้ฝนเริ่มมาแล้ว รถดินเขาจะไม่ตักแล้ว บางทีเราจะกรอกดินอย่างเงี้ยครับมันก็จะหาไม่ได้ท่านผู้ชมก็ประมาณสักหน้าแล้งนะครับประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาประมาณนี้ครับช่วงนี้ฝนยังไม่มารถดินเขาจะตักไว้อันนี้ถ้าเรานั้นเราก็ซื้อเตรียมไว้อันนี้คือผมซื้อเตรียมไว้นะครับท่านผู้ชมจะมี2กองกองหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วกองนึงอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับนี่ก็ซื้อเตรียมไว้เหมือนกันจากนั้นก็เอาวัสดุนะครับท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหมครับวัสดุตรงนั้นนะครับ นี่ก็จะมีสังกะสีมีผ้าใบที่มันกันน้ำได้กันน้ำซึมน้ำรั่วลงไปเพราะว่าถ้าเราไม่คุมไว้ครับท่านผู้ชมเวลาฝนตกมามันก็จะเปียกเปียกแล้วเวลาเราต้องการจะใช้ดินนะครับดินมันจะจับตัวเป็นก้อนมันจะทำให้เรากรอกถุงง่ายกรอกถุงยากเนี่ยครับแบบนี้ท่านผู้ชม นี่เราก็ได้ใช้สังกะสีมาคุมไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาเข้าตรงนี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไป สำหรับ ดินที่เราจะใช้ผสมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือจะเป็นดินทามถ้าเราหาดินทามไม่ได้ครับผมแนะนำเป็นดินร่วนก็ได้นะครับดินร่วนก็คือ ดินโดยปกติทั่วไป นะครับอันนี้คือใช้ได้เหมือนกันแล้วท่านผู้ชมถามมาอีกนะครับว่าดินที่เราจะใช้ผสมที่เราจะกรอกดินนะครับต้องใช้ส่วนผสมอะไรไหมอันนี้ไม่ต้องผสมเลยนะครับท่านผู้ชม คือเราใช้ดินแบบนี้ครับเพียวๆเลย จะไม่มีผสมนะครับจะไม่ต้องใช้ ปุ๋ยคอกไม่ต้องใช้แกบดำแกบดิบอะไรครับผมไม่ต้องผสมเลยคือให้ใช้แบบว่าดินตัวนี้แบบเพียวๆแต่ตัวนี้เวลาเรามากองไว้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ กองไว้มันจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะครับเวลาเรา มากรอก มันก็จะทำบางทีมีเป็นก้อนแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยก้อนแบบนี้นะครับก้อนแบบนี้ เนี่ยมันก็จะทำให้เรากรอกลงไปนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะ เนี่ยครับเวลาดินมันเป็นก้อนนะครับท่านผู้ชม เวลาเรากรอกแบบนี้ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับไอ้ตรงนี้มันจะเป็นก้อนเวลาเรา กระทุ้งแบบนี้ครับก้อนเขาก็ยังไม่แตก มันจะมีผลกระทบต่อเวลาเรา เสียบยางชำถุงนะครับเสียบยางตาเขียวเสียบไปปุ๊บในเวลาเราแกะออกครับดินของเขามันจะไม่แน่นคือเขาจะไม่เรียงตัวแบบนี้ครับท่านผู้ชม ไม่เรียงตัวก็คือ มันจะงอมั่งหักมั่งนะครับท่านผู้ชมท่านไหนครับที่เคยซื้อยางชำถุงไปปลูกนะครับบางทีดินเขาจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนบางทีจะมีร่องตรงนี้ตรงนี้หักตรงนี้หักอันนั้นคือดินนะครับดินที่เขาเป็นก้อนแบบนี้คือเขาไม่ได้ร่อนดิน นี่ครับเห็นไหมครับเทมาก็ยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับถึงเราจะลดน้ำให้ดินมันชุ่มไงก็แล้วแต่ดินตรงนี้ก็อาจจะแตกช้าแต่ ตรงนี้นะครับก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมครับว่าก่อนที่เราจะทำการ กรอกถุงนะครับให้ท่านผู้ชมทำการร่อนดินก่อน ตัวนี้ผมเอา เป็นตะกร้านะครับ ท่านผู้ชมจะใช้ตะกร้าแบบไหนก็ได้นะครับแต่ไอ้ตัวนี้คือผมมาสมมติให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าการร่อนดิน นะจะทำแบบไหนคือเราที่แปลงผมเวลาผมใช้เยอะเนี่ยผมมีซื้อเป็นข่ายมาเลย ข่ายที่ว่าเป็นรูเท่าประมาณเนี้ยครับเป็นแผงนะครับบอกเขาก็ได้เม็ดนึงประมาณ60 บาทหรือว่า80 บาทเม็ดนึงเราก็ซื้อมาเม็ด2 เม็ดแล้วก็มาตีข่ายแบบนี้ครับตีแบบนี้ก็ได้ครับผมนะครับแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ก่อนที่เราจะทำแล้วก็ กรอกดินแล้วก็เอา ดินมานะครับมาร่อนก่อน เนี่ยครับท่านผู้ชม ดูนะครับ เนี่ยครับเราจะทำการร่อนดินก่อนก่อนที่ท่านผู้ชมจะร่อนดินนะครับผมไม่หาอะไรมาลองก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยปกติทั่วๆไปผมจะใช้อะไรนะฮะจะใช้เป็นผ้าใบเลยแต่นี่คือผมมา ทำให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับก็เราก็จะร่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้ครับผมมันจะต่างกันท่านผู้ชมอันนี้ครับผมจะดินเป็นก้อนแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน นี่ครับแต่ตัวนี้ครับที่เราร่อนไปแล้วนี่ครับเนี่ยครับดินเขาจะร่วน ท่านผู้ชมดูนะครับ เวลาเราตัก ใส่ถุงเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะง่ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เม็ดเขาจะเสมอกันพอดีเป๊ะเลยท่านผู้ชมเนี่ย แบบนี้ครับ เนี่ยครับเขย่านิดนึง เนี่ยตั้งได้เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ย โอเคนะครับ เห็นไหมครับง่ายมาก แบบนี้ตั้งได้เลยสบาย โอเคครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับผมสำหรับวิธีการที่เราจะเลิกดิน มากรอกถุงไว้เป็นยางตาเขียวหรือว่ายางบัดดิ้งนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยครับผมท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมที่ผมบอกไปลองไปใช้กันดูครับผมมีข้อสอบถามหรือว่าข้อคิดเห็นนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมีแค่นี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ